ทำบุญใหญ่ครับทำบุญใหญ่
ใหญ่มาก มากราบ หลวงพ่ออู่ทอง และได้มีโอกาสบรรจุ วัตถุมงคล อัญมณีมีค่าไว้ที่ ยอดพระเกศด้วยนะครับวันนี้บุญใหญ่มีผู้คนมามากๆ
พวกเรามากราบถวายวัตถุมงคลบรรจุไว้บนพระเกศของหลวงพ่ออู่ทองที่นี่ครับ
ณสุพรรณบุรี ครัวครัวลุงบิน ครัวลุงบิน
อิ่มบุญอิ่มท้องกันวันนี้นะครับเต็มที่อร่อยมาก อร่อยมาก ร้านอะไรเนี่ยร้านอีเมล
อันนี้เราเรียกว่าบุญปั้นพระ เดี๋ยวจะเอาดินน้ำมันเนี่ยขึ้นไปปั้น
แต่ผมว่าแป๊บเดียวก็มืดแล้วนะ
อืม
วันนี้จะห้าโมงแล้วอ่ะ
นี่คือดินน้ำมันนะครับ แล้วก็
ด้วยมือของเรานะครับ ด้านบนก็จะเป็นพิมพ์ ซึ่งพิมพ์มีรอยต่อ เราจะต่อรอยพิมพ์ให้เรียบกริบ จากนั้นช่างก็จะพ่นด้วยปูน
สมัยใหม่ ซึ่งจะทำให้ภายในองค์พระมีความโปร่ง มีน้ำหนักเบา แต่ส่วนตัวพิมพ์เองก็จะถอดเอาไปใช้งานได้อีก งบประมาณการสร้างก็ หลักล้านครับสำหรับพิมพ์สมัยใหม่แบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นบุญใหญ่ซึ่งเรา ปั้นด้วยตัวเองกับมือในขั้นตอนแรกแรกของการสร้างพระนะครับ ไปชมกันข้างในเลย
โอกาส เรียกว่ายากมากๆเลยที่มาทำแบบนี้
ตลาดอาหารรอบๆองค์พระปฐมเจดีย์ ของกินเพียบเลยครับ ยามค่ำคืน ตั้งแต่ห้าโมงยันสี่ทุ่ม
อร่อย